ข้อที่ 6 ขอให้พรรคมีนโยบายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นองค์กรอิสระไม่สังกัดสำนักนายก รัฐมนตรีอีกต่อไปเพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงจากภาคการเมืองและสิทธิ์อื่นๆที่ไม่หวังดีต่อพระพุทธศาสนาดังเช่นที่ผ่านมา โดยให้มีคณะกรรมการบริหารคัดเลือกนักการศาสนาพุทธที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นที่ประจักษ์เช่นบุคคลที่มีความรู้ทางด้านปริญญาธรรมพุทธศาสตร์บัณฑิตอภิธรรมบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตพระไตรปิฎกศึกษาราชบัณฑิตทางพระพุทธศาสนาผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิปัสสนา ข้อที่ 7 ครับ ขอให้พรรคมีนโยบายยกเลิกสิทธิพิเศษแก่มุสลิมที่ภาครัฐสนับสนุนให้เป็นพิเศษเลิกเรียนฟรียกเลิกโควต้าเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยต่างๆโดยไม่ต้องสอบแข่งขันยกเลิกโควต้าพิเศษที่ให้เฉพาะมุสลิมเข้าทำงานในงานราชการต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรมโดยไม่ต้องสอบแข่งขันเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันขึ้นของคนที่นับถือศาสนาทุกศาสนาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 27 ข้อที่ 8 ขอให้พรรคมีนโยบายยกเลิกธนาคารอิสลามที่กระทรวงการคลังถือหุ้นเกือบ 100% แต่มีการบริหารขาดทุนต่อเนื่องจนหนี้เสียสูง มากรวมกันเกือบ 100,000 ล้านบาทโดยไม่ต้องมีผู้รับผิดชอบ ความเสียหาย จากการนำงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นเงินของภาษีของคนไทยทั้งประเทศไปชำระหนี้เสียให้แทน ข้อที่ 9 ขอให้พรรคมีนโยบายค่าครองชีพให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยการออกพรบคุ้มครองผู้บริโภคคนไทยพุทธ ซึ่งได้รับความไม่เป็นธรรมจากพรบกฎหมายอิสลามปีพ.ศ. 2540 ส่งเสริมกิจการฮาลาลของคณะกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทย ที่ใช้กุศโลบายให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยต้องขออนุญาตใช้เครื่องหมายการค้าฮาลาลติดผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภคเพิ่มต้นทุนสินค้ามากกว่า 160,000 รายการ ในประเทศไทยทำให้ประชาชนคนไทยซื้อสินค้าแพงขึ้นทุกรายการจนสูญเสียเงินค่าครองชีพของคนไทยมากกว่า 200,000 ล้านบาทต่อปีทุกปี ข้อ 10 ขอให้พรรคมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยวิถีพุทธดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาดินแดนแห่งรอยยิ้ม มีแผนการส่งเสริมตลอดทั้งปีอย่างเป็นรูปธรรมทั่วไทยทั่วทุกภาค โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางและขนบธรรมเนียมท้องถิ่นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก มีประชาสัมพันธ์วัดวาอารามต่างๆ 30,000 กว่าวัดทั่วไทย งานบุญประจำปีของแต่ละวัดวันสำคัญทางศาสนาของแต่ละวัดมีการประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยท้องถิ่นทั่วประเทศไทย มีการจัดงานจัดตารางการท่องเที่ยวทุกวัดทุกภูมิภาคทุกวัฒนธรรม ให้ได้รู้กำหนดวันเวลาล่วงหน้าตลอดทั้งปี หรือไตรมาส3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ครับขอให้ท่านวีรบุรุษนาแกของเรา ให้เป็นวีรบุรุษของประเทศไทยไทยพุทธด้วยนะครับ ขอฝาก นโยบายพวกนี้ให้ท่านนำไปพิจารณานะครับพวกเราไม่เห็นแสงสว่างที่ไหนแล้วครับ นึกถึงท่าน คนเดียวขอให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ครับขอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านอื่นมาออกมั่ง เอาเชิญครับเชิญ